จริงๆอ่ะร้าน เฟิร์นจะ เตรียมพร้อมสำหรับการกินก่อน
เปิดรายการก่อน
ฮัลโหล ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะเฟิร์นอยู่ที่ห้างแพลตฟอร์มแถวแถววงเวียนใหญ่ คือตรงนั้นเขาเคาะอะไรอ่ะ วันนี้เฟิร์นมีเรื่องงามยามดีนะคะ จะพาทุกคนมากินร้านหอยลวกกัน คือร้านเนี้ยถึงจะขายแค่หอย แต่ว่าคนถึงขั้นต้องแย่งกันซื้อ จริงๆอ่ะร้าน
ทำไมเธอชอบโดนแย่งซีนตลอดเลยอะ
ไม่ ถึงไหนแล้วเนี่ย คือ
แย่งกันซื้อแย่งกันซื้อ
แย่งกันซื้อแต่ว่าตอนนี้เฟิร์นมาก่อนเวลา เพื่อไม่ให้เป็นการรอช้า เฟิร์นเลยรู้สึกว่า
แล้วถ้ารอเร็วอะ
ถ้ารอเร็วก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เฟิร์นจะพาทุกคน โอ๊ยตุ๊กตุ๊กเอาไงเนี่ย ไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูหอยเจ๊กัน คือร้านไม่ใช่ร้านหอยเจ๊กันนะจริงๆเขาชื่อร้าน
หอยเจ๊
หอยเจ๊ภา แต่จะบอกว่าไปดูหอยเจ๊เขากัน เอ๊ะ เดี๋ยวจะพาไปหาหอย
เธอจะไปดูหอยเจ๊
จะพาไปกินหอย
เอ้าไม่พูดต่อ
จบแล้ว คือตอนนี้หอยยังไม่มาแต่ที่มาแล้วคือน้ำจิ้ม
คือ น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มต้องเสียงสูง นี่อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มสามรสคือร้านเนี้ยเขามีทีเด็ดตรงที่ว่าน้ำ เป็นไรอ่ะคนดูเขาก็เหนื่อยนะเอาใหม่นี่น้ำจิ้มสามรสคือน้ำจิ้มอันเนี้ยเขาแบบว่าพิเศษร้านเนี้ยพิเศษตรงที่ว่าเขามีใส่ถั่วเห็นป่ะ ตักถั่วโชว์นี่อันนี้คือน้ำจิ้มซีฟู้ด กินแบบเผ็ดๆคือถ้าใครชอบกินเผ็ดต้องอันนี้เลย อันนี้ก็คือของเด็กก็จะมีแบบว่าเป็นรสหวานแล้วก็ผสมกับถั่วนะคะ ก็คือว่าเด็กกินได้ไม่ต้องห่วงว่าพาลูกหลานมาแล้วเขาจะกินไม่ได้นะ อันนี้หมดห่วงค่ะ
น่ารักแบบนี้ไม่ได้มีบ่อย
นี่ไม่ได้มีบ่อยๆ
เขาปิดเพลงไปแล้ว
อ๋อเหรอก็เป็นเพลงไปแล้ว เมื่อกี้ทันป่ะทันตอนเขาเปิดเพลงป่ะ
นาน เพลงพี่เขาได้มาก นอกจากจะได้กินหอยแล้ว
คือร้านเนี้ยนั่งเฉยๆก็มีเพลงเปิดให้ด้วย อ้าวหอยมาขอบคุณค่ะอุ้ยหอยเมื่อกี้เราได้ทำการแบบว่าจั๊วแบบว่าเขาเรียกอะไร จั๊วคืออะไร เราได้ ทำการราดแบบราดน้ำจิ้ม นี่คือเจเขาแกะมาให้ด้วยเลยนะ แต่ว่าเอาจริงๆบ้าหอยจะกินให้อร่อยเราต้องแกะเอง แต่ตอนเนี้ยมาจะชิมเอาน้ำจิ้มไหนดีอะลองน้ำจิ้ม3รสเขาก่อนดีกว่ามันแปลกตรงที่เขาใส่แบบว่าถั่วคั่ว
เวลากินหอยแล้วมีถั่วอร่อยนะ
อร่อยเหรออ่ะ
งวบ
ฉ่ำมี texture กรุบๆหอยโคตรสด คืออันเนี้ยมันจะมีความผสมระหว่างแบบเปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆแต่คือส่วนตัวเฟิร์นอะมันจะชอบกินแบบแซ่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 บไปถึงสวงตำให้ตำเล่าให้โอ
พอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เคโอเคอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มหวาน มาเดี๋ยวจะรีวิวให้สำหรับคนที่เป็นเด็กแล้วกันคนที่เอาเป็นว่าคนที่กินเผ็ดไม่ได้
เป็นไงอร่อยไหม
ยัง
เป็นไรอะดีเหรอ
เฟิร์นไม่ชอบ
เอ้าแล้วเมื่อกี้ทำหน้าฟินเลย
จะกินหอยมันต้องซีฟู้ดว้า หอยยังไม่ตายใช่ไหม
นี่ชักละ
แซ่บมากน้ำจิ้มซีฟู้ด80 บาทเขาแบบคุ้มค่านะเพราะว่าหอยมันสดอะบางที่แบบมีโคลนแบบมีเศษทรายอะไรเงี้ยแต่ร้านนี้คือแบบว่าไม่มีอะเพราะเขาแบบแกะมาให้แล้วด้วยฟังดูอาจจะแพงนะ80แต่คือสะอาดคือเบิร์นอะเคยไปกินหอยที่ไม่สะอาดด้วยกลายเป็นว่าลมพิษขึ้นเต็มตัวเลยมันจะเป็นแบบป้านแดงๆน่ากลัวมากคือเรื่องเนี้ยสำคัญนะความสะอาดมาเดี๋ยวให้พลอยชิมบ้างเนี่ยอันนี้คือแบบสุกแบบที่เลือกแล้วว่ามันสุก เอาน้ำจิ้มอะไรคะคุณพลอยคะ
น้ำจิ้มจัดจ้านมาเลยจ้า
จัดจ้าน วิ sweet เวอร์ sweet อะไรขนาดนั้นนะเป็นไง
อืม
น้ำจิ้มเขาแบบ
แซ่บเวอร์
เผ็ดที่ปลายลิ้นอะแต่จริงๆบ้านจะกินหอยอะต้องกินให้มันฉ่ำๆเว้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยหอยดิ้นอะหอยดิ้นเตเด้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 
ดิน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  ต้อง
อารมณ์ดีเลยมานั้นถ้าใครอยากกินเลือดอาบอะไรเงี้ยร้านเนี้ยสั่งได้ ว้าว มันกรุบอะ
ชอบแบบเลือดเลือดอาบหรือว่าสุกๆมากอ่ะ
จริงๆอะชอบแบบสุกๆแต่พอมากินอีกรอบนึงอะทำไมดิบมันอร่อยอะ
เอ้า
ทำไมดิบมันอยู่ดีมันก็อร่อยกว่าดิบก็ดีสุกก็ดีแต่ตอนแรกชอบกินแบบดิบกลางๆอะตอนนี้เริ่มมาทางแบบ
แบบ
ดิบๆโอ้ หอยสดอะ
ได้กินหอยแล้วหายเหนื่อยไหม
หายเหนื่อยเลยอะตอนแรกก็แบบเหนื่อยๆพอกินหอยแล้วก็แบบ
อ่ะ
พี่โกรธอะไรหนูอะหนูก็ชอบกินหอยเองนะ ดีกว่านี้ไม่มีอีกละหอยอะไรมันจะฉ่ำได้ขนาดเนี้ยฮะมันจะฉ่ำอะไรได้ขนาดนี้ฮะทะเลาะกับหอยล่าสุดนี้
เหมือนเฟิร์นแบบทะเลาะกับหลายอย่างมาก
คืออันดับแรกที่ทะเลาะกับรถอะคือนั่งตรงเนี้ยมีความอย่างหนึ่ง ถ้ารถมันขับพุ่งมานี่ปุ๊บคนมองแล้วน่ะคือข้างถนนเลยจริงๆเนี่ย
แต่นั่งกินอย่างนี้นะบรรยากาศดีนะ
ดีคือวันเนี้ย
ลมเย็นลมเย็น
ลมเย็นพระอาทิตย์กำลังตกดินเราก็นั่งแกะหอยอ่ะทุกคนดูเฟิร์นแคะไปแคะมา เนี่ยไม่ต้องพูดอะไรเยอะคือก็จะหมดแล้วก็คือร้านเนี้ยเขาจะคัดสรรหอยจากแบบจังหวัดเพชรบุรีแบบว่าคัดมาเฉพาะแบบขนาดพิเศษเลยนะและที่สำคัญคือไม่เหม็นไม่คาวหอยหวานหอยฉ่ำคือมันดีตรงนี้แหละคือชอบตรงเนี้ยถ้าเทียบกับร้านอื่นคือร้านเนี้ยตั้งแต่กินมาดีสุดอะ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวจะหาว่าโม้ คือแซ่บขนาดไหนอะ
โอ้โหเกลี้ยง
แล้วคือหอยก็เกลี้ยงแล้วเช่นกันแต่จริงๆนะถ้าแบบว่าซื้อหอยเขาจานนึงมีน้ำจิ้มให้เลือก3อย่างก็คือเราสามารถเลือกได้1อย่างนะคะก็ร้านนี้ก็คืออยู่แถวลาดหญ้า1อยู่แถววงเวียนใหญ่นะเดินมาจากแพลตฟอร์มเหมือนเฟิร์นก็ได้เมื่อกี้ไม่เกิน100 เมตรอย่างงี้ดีกว่าแล้วคือโต๊ะเขาก็จะมีอยู่ประมาณ4โต๊ะหรือจะนั่งกินหน้าร้านแบบนั้นก็ได้ ร้านนี้จะเปิดทุกวันอังคารถึงอาทิตย์นะคะจะเปิดตั้งแต่4 โมงถึง4 ทุ่มถ้าใครอยากมากินก็มาตามกันได้ร้านนี้เขาจะหยุดทุกวันจันทร์อีกที่สำคัญคือ
อ้าวกินเกินไปรถพยาบาลมารับแล้วจ้า
และที่สำคัญคือหยุดทุกวันพระด้วยถ้ามาแบบวันพระอะไรเงี้ยเราแบบไม่เจอร้านไม่ต้องตกใจเพราะว่าเขาจะไปทำบุญกันหรอคือถ้าใครเอารถมาก็จอดแพลตฟอร์มได้นะเอาเป็นว่าอย่าลืม
โกรธเขาอีกแล้ว
นะคะอย่าลืมมากินหอยกันหอยสดหอยดีหอยฉ่ำไม่คาวไม่เหม็นหอยหวานเหมือนแรปเลยอะโย่หอยหวานโย่ไม่คาวไม่เหม็นโว้โว้พอ
พลอย พอละมั้ง
ยังไงก็เดี๋ยวฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะถ้าครั้งหน้าใครอยากให้เฟิร์นไปร้านไหนอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะจะตั้งใจอ่านทุกคอมเมนต์นะคะแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยฝากกดติดตาม IG Praewpuni ด้วยนะคะ นี่กี้เห็นใครฝากไปนะ
พลอยค่ะPY พลอย
ค่ะพี่วายพลอยกับ Praewpuni นะคะแล้วก็ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วดีกว่า บ๊ายบาย